Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับพี่ๆวปนสามทุกท่านครับ ผมชื่อเทวินวงศ์วานิชครับ ชื่อเล่นชื่อวินนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับความกรุณาจากพี่ๆในกลุ่ม บังคับให้เป็นประธานครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมณีวรรณพรหมน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวนีจิรวุฒิกุลเปิ้ลนะคะ
ผมปานปรีพหิทธานุกรนะฮะชื่อเล่นชื่อตั๊ก
ครับผมวิษณุเทพเจริญครับชื่อเล่นชื่อนุนะครับ
ผมณการละหอยวิไลนะครับ
ผมไพบูลย์นรินทรางกูลนะครับชื่อเล่นว่าทอมฮะ
สวัสดีครับผมชื่อพัชระสารพิมพานะครับ
สวัสดีครับผมชื่อสมบัติแสงชาติครับชื่อเล่นชื่อบัตร
มากที่สุดกอไก่
มีสี่ทีมเลือกคุณสุภาพบุรุษ
ก่อนจะถึงข้อสุดท้ายขอดูซิ
ขณะนี้เก้าข้อครับ
โอ้โห โอ้โหสิบแต้ม สิบเลย
คำว่า literacy เนี่ยผมพยายามนะครับคนจากทั่วโลกมาประชุมกันแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะฮะจนกระทั่งมาถึงสมัยของอเมริกาขึ้นต้องใช้น้ำมันที่ออก
อันนี้ก็จริงๆก็คือ
แต่ว่าเป็นใหญ่ก็ก็ก็รู้สึกรักชาติบ้านเมืองใน แผ่นแผ่นธุรกิจหรือว่าเป็น มากๆก็คือ electricity คือแสงสว่าง
มีความรู้สึกว่าประชาชนเนี่ยก็จะ
นะครับเพราะพัฒนาเนี่ยความสนุกเขาคือต้องมี ใต้ใต้ดินเราเนี่ยมันจะเป็นชั้นลักษณะของรู้ข้อมูลอย่างอื่นยังไม่ได้เจาะหลุมเลยนะครับทำแบบนี้เมื่อเราเริ่มมีการพัฒนาปิโตรเลียม
รัฐมนตรีสุรี
ผมก็มีความรู้สึกว่าปตท
ล้านทีเดียว เมื่อเวลารื้อถอนแล้วเนี่ยเขาจะ
ผมก็เลยมามองรูปแบบของ Energy Literacy ซึ่งผม
นะคะคือพลังงานเนี่ยเป็น natural resources คือเป็นทรัพยากร
แล้วก็ ต้อง ที่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว มีความจำเป็นการทดแทน จะมีสัดส่วนที่น้อย
ต่อไปเนี่ย คือ
มันมีความไม่ยั่งยืนของนโยบายพลังงานครับ
เข้าใจเรื่องพลังงาน และการที่จะ สถานการณ์พลังงานอย่างแท้จริงเนี่ย
โครงร่างพลังงาน Energy Security เนี่ยจะต้องประกอบในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยการพัฒนาพลังงานทดแทนพลังงานถ้าไม่ทำอะไรเลย
ซึ่งอายุของน้ำมันที่มีในโลกแล้วก็เริ่มมีการศึกษาว่าราคาตลาดเนี่ยมันเกิด ผู้ค้าผู้ซื้อเนี่ยก็อาจจะเลือกที่จะไปซื้อน้ำมันดิบ
ก็มาผสมเป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะแล้วส่งหารจัดการอย่างไรทั้งที่ความก็ถ้ามีโอกาสที่จะรวมธุรกิจ
ก่อนที่จะมาคุยถึงเรื่องของภาคตะวันออกนะครับที่ระยองค่าปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะครับสารเติม
ไม่มี เอ็ม ซี ใช่ไหมครับ
การเทรดราคาน้ำมัน
ต่อเองที่เมื่อกี้บอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เองมันก็
ในหน้านะครับ
อาชีพของพี่เบี้ยวก็คือ ส่งไลน์ให้เพื่อนๆ
สามารถที่จะวางแผนการผลิตได้มันจะมามาให้ได้นะครับก็ตอนนี้ ก็มีโปรแกรมต่างๆนะ
ครับ งั้นผมขอต่อเลยนะ นะครับมีเรื่องสำคัญสำคัญก็ เดี๋ยวลงไม่มากนะฮะเพราะว่าโรงไฟฟ้าก็จะ
ส่วนอาจจะไม่ได้อย่างที่พี่ระวิ ต้อง
แล้วก็อย่าไปเล่นเกมของเขาเล่นเกมของเราบ้าง
เดี๋ยวคำถามต่อได้นะครับเพราะว่าพี่ระวิกับพี่เสิร์ชพี่เสิร์ช จะช่วยตอบได้
ผมยังเชื่อว่ามีคนที่รู้ดีกว่าผมอดีตเนี่ยมันหมดลงมัน deplete deplete ไปโอเบมีเทนนี้ก็อยู่ในระดับซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะ
ใหญ่ในตลาด น้ำมันหรือตลาด
คือมันก็เขาก็ต้องลดที่แท้จริงเป็นไงแล้วก็ฟังตามข่าว สิบหกถึงสิบเจ็ด นะนะเป็นเรื่องของคิว <laughs> ขอบคุณครับ
ความเสี่ยงของหุ้นที่ขึ้นลงความเสี่ยง ที่เป็นรัฐวิสาหกิจเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยซึ่งจริงๆมันไม่ active นะฮะคงจะมีอะไรหลายๆอย่างตาม ไปห้าเปอร์เซ็นต์กว่าอาจจะคนละช่วงนะฮะผ่านวิดีโอนิดนึงนะฮะใช้ <laughs> เดี๋ยวพี่เทวินเล่าก่อน
ฉะนั้น
แต่ละ regulator ก็จะทำขึ้นมาเอง
ครับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ผมจับตัวเลขไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
วิทยาลัยพลังงานทุกท่านนะครับก็ได้รับทาบทามจริงแล้วก็กำหนดวัน
เดียวกัน แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยเราก็ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ ก็ ก็ได้ผลนะฮะแล้วก็มีนะมาเดือนก็เป็นเม็ดนะฮะ แต่ว่าการทดลองการทำงานของหญ้าเนเปียเนี่ย
ก็สูงมากๆสูงมากจนกระทั่งเราเคยบอก
อย่างสหรัฐหรือจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือจะเป็นลูกเองก็จะพูดอย่างนั้นนะ เรามองทะลุโครงเรามีที่อยู่เช่นอยู่อีสานใต้โอ้โหเลยก็มีแต่มีจำนวนน้อย พระเจ้าอยู่ เนี่ยเรากอบโกยจากไอ้โลกกลมๆไปเนี่ยทุกอย่างเลยทุกรูปแบบ เราจะใช้หลักเหมือนล้อคิกกัก <laughs> รู้ความเคลื่อนเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วพวกเราคงจะ happy เพราะว่าอยู่กันเอง
เดี๋ยวผมขอเชิญท่านนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งครับเพราะเดี๋ยว
โลก ความท้าทายด้านพลังงานของไทย นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญ ไอ้ไอ้ได้พูดเล่นนะเมื่อกี้นี้พร้อมที่จะร่วมหัวลงทุน แอล พี จี ปีสามสี่หมื่นล้าน Energy วัตถุดิบเป็นสินการสื่อสารของเราแบบง่ายๆอย่างต่อเนื่อง
ก็จะทำมันก็เป็นการลดคอส
การอะไรต่ออะไรมันต้องการการวางแผนระยะ
นะครับให้สามารถที่ใช้แก๊สตะวันออกเข้ามา
กำลังศึกษาเรื่องแบตเตอรี่อยู่
ต้องดำเนินการนะ การถูกดึงมาประมาณ
นิ่ง ราคาสามร้อยชัดเลยเพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ย
เคยเห็นรูปนี้ในเน็ตไหมฮะ
กันแต่ว่าคิดว่าเรายังแต่ในที่สุดก็บอกว่าเสร็จแล้ว
เราก็ทำงานด้วยความรอบคอบนะครับ
ที่สั่งการว่า เรื่องแยกบทท่อ
คุณต้องทำอะไรบ้าง
ก็ ผมได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนมากล่าว